นี้นะคะ เพราะว่าไปเที่ยวบ้านมานะคะยัง
ช่วย มีอันลังสุดากอ่ะ
มันพลังถ่ายคลิปได้
มี
เอออ๋อ
<laughs> มีนี่ไรเอาไปอย่าง
ก็เนี่ยมีลังสุดาหันเป่าแล้ว
เอาไปอย่างไร
ก็
มันพลังจะถ่ายอันนี้
ใครเอาไว้ซับเปลี่ยน
นะโอ้ก็มันจะถ่ายคลิปจะต้องมานั่งอู้มัน
เออ เออเออเออ สิบบาท
อ่าสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าผักไปขายนะคะนี่นี่กำลังต่อรองราคาเพื่อจะเอาไปขายที่เจียงใหม่นะคะ เพื่อนๆเอออันนี้กำลังจะบอกว่าที่ปุ้นเปิดขายตัวอี้และอันนี้นะคะ มัดกี่บาทก็
สิบบาท
เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวก็ถึงได้แล้วไป
เอ
เดี๋ยว
ก่อน
อ
เพิ่งจะแพ็คพอเพิ่งจะแพ็คพอ
มัดไปก่อน
อ๋ออันนี้คือเป็นผัก
โอ้น้ำมัน
เพื่อที่จะแกงแค
น้ำมันหัวแม่งกลับนั่นแหละ
เออสาบน้ำมันเนอะ
ฮะ
น้ำมันรถเครื่องอ่ะ
อืมสาบน้ำมันรถ
รถกันแดงกันเขียวนี่ของ
อืม
หมวกกันได้
นี่นะคะ
ตกกันได้ยังไง
อาจจะกัน
พี่โจ๊กเปิดวิดีโอไว้กะ นี่นะคะ มันเป็นผักแกงแคนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมัด มัดไว้เพื่อว่าถ้าใครจะไปกินไปแกงแคนี่คือซื้อไปแล้วก็จัดการเอาไป เด็ดเด็ดเด็ดนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เอาไปเอ่อแกงแคได้เลยไม่ต้องไปหาซื้ออย่างให้แล้ว
มันมีหมด
ใครที่บอกว่าแกงแคนี่ใส่ผักอย่างพ่องบ่ต้องได้เสาะหาแล้วนะคะครบจบอันนี้ยังหอมแย่
หอมแย่
อ่าอันนี้หอมแย่นะคะเพื่อนๆอ่าผักแคนะอ่า
อันนี้ผักแข ใส่เข้าไป
ผักปูลิงนั่นเองนะคะอ่า
อืมนั่นแหละ
แล้วอันนี้อย่างผักชีใบเลื่อย
นี่ อืม
อ่าผักเพชรอืมมาแปบ
เออนี่ใส่ไปอย่างเยอะๆเพราะมันมีตัวเลอะ
อ่า เออ เออมีเยอะก็ใส่เยอะน้อย
เยอะ นี่
อันไหนมีน้อยก็ใส่น้อยน้อยแต่ว่าได้ครบอ่า
<laughs> นี่
นี่นะคะ นี่
นี่
ผักแกงแค่
สิบบาทนี่
สิบบาทนะคะเพื่อนๆ
นี่
ถ้าไปอยู่เจียงใหม่นี่บ่ได้นะคะสิบบาทนี่นะเอออืม
นี่ ฮัลโหล
ปอโทษโทษโทษ
สิบบาท
ตึงสดตึงใหม่ ต
อื
ึ
ม
งนัก ตึงหนาปลาป้านเนี่ยนะคะสิบบาทเนี่ยนะคะเพื่อนๆอ่าแกงเผ็ดเอ้ยแกงแคนะคะ อ่าผักเผ็ดใส่ลงไป
ผักเพชรเนี่ยนี่ผักเพชรบ้านเฮาก่อนนี่พอดอกมันเขา
นี่ผัก ผักเผ็ดเมืองนะคะ
เออผักเพชรเมืองเฮาแต่นี่
อืม มันลำตีดอก <laughs> ก็เหมือนกันนะ นี่นะคะ วาเลนไทน์ขายมาได้ดอกนี่นะคะ ซื้อไปนะคะ เนี่ยผักเผ็ดกินได้ได้หลายดอกนี่ ได้หลายดอกเลยทีเดียว นี่ใส่เข้าไป อันนี้คือผัก นี่ผักยังไง
อันนี้ใบมะเขือส้ม
โอ้โอ้ใส่เลย
ใบมะแฟงส้ม
ใบมะเขือส้มน้อย
ใบมะแฟงส้มน้อยนี่ก็ใส่ได้
ใบมะเขือส้มน้อยใส่แกงแคได้ตัวนะคะเพื่อนๆนี่ถ้า
อืม
บะเขือต้มที่ใส่ขนมเส้นอ่ะ
แม่นน้อยๆนั่นน่ะ
เออนั่นแหละ
เออ เอาใส่แกงแคนะคะเพื่อนๆนี่ความรู้ใหม่เฮายังบ่เคยหูเนาะค่ะแต่เฮากินอย่างเดียว
อืมใช้ได้หมดอ่ะ
<laughs> นี่ ใส่เข้าไป อันนี้คือผักแค นั
อืม่
น
นี่สายสุขภาพ
อันนี้ก็ผักเอ่อ หอมแย่
อืม
ผักชีใบเลื่อย ผักเผ็ด
นี่
นี่
นี่ อันนี้แล้วค่ะ อันนี้เงาะ
ลูกตุ้มโรมันครับ ที่นักรบโรมันเพื่อจะเอามัดไต่โซ่
<laughs> อา
แล้วเอาฟาดหัว
อ๋อ
ของ คู่ต่อสู้
กกำเนิดจากที่นี่เองอืม
อ่า แต่แต่แล้วนี่คือ ฟักเข่าอ่านี่ฮะ
อา พี่ เอ ไอ ฟักเข้านี่มันเป็นกำเมืองนะคะอ่าบ่ใช่คำแสลงอย่างใดนะคะอ่า
อ่า และหน่วยนี้เอาใส่แกงแค่ก็ได้อ่านี่
เขาชอบกินนะเออ
อืม
นี่
มีม
อ่าเขาชอีบกินเขาไม่ใช่ได้กินครับ
เขาเอาไปแกงไปนึ่งไป
อ่า
อืม
ต้มจิ้มน้ำพริก
อ่า
อ่า
มันเป็นสมุนไพรด้วยนะ
อ่า
อืม
และหน่วยที่เป็นสีแดง
อ่า
ฝานเป็นชิ้นๆ
อ่า
หุงในข้าว
จ้ะ
อ่าหุงในข้าวหุงพร้อมกับข้าวนะครับข้าวหุงข้าวสารเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
บางคนอ่ะ
จะได้เป็นตัวของข้าวหุง
อืม อ่า
แล้วก็มีตัวน้ำสีแดงของฟักข้าวเข้าไปผสมเป็นข้าวหุงผสมฟักข้าว
จ้ะ อ่าอ่า
อ่า สีแดงจะออกเข้าออกเป็นสีแดงแดง
อ่า บางคนนี่อย่างพี่น้องว่า
บางบางคนเขาถือนะเครียดนะถ้าวันใดหวยออกเขาจะไปซื้อฝักเข้าไปมาแกงคือว่าวันหวยออก
ว่า ทำไมอะ